รายได้ ห้า ช่องทาง เมื่อเราโหลดแอปพลิเคชัน Payall และทำการสมัครสมาชิก สามร้อยห้าสิบ บาท และเพียงแค่เรามียอดการซื้อสินค้าส่วนตัวครบตามเงื่อนไข ก็มีสิทธิ์รับรายได้ตามตำแหน่งไปเลย ยอดซื้อสินค้าส่วนตัวครบ สามร้อย พี วี อัปเกรดเป็นตำแหน่งบรอนซ์ ครบ หนึ่งพัน พี วี อัปเกรดเป็นตำแหน่ง Silver ครบ ห้าพัน พี วี อัปเกรดเป็นตำแหน่ง Gold ครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน พี วี อัปเกรดเป็นตำแหน่งแพลตินัม โดยแต่ละตำแหน่งคุณสามารถเริ่มธุรกิจได้เลย จากการซื้อสินค้าในบิลเดียว เรียกว่า Startup Business และตำแหน่งเกียรติยศธุรกิจ Payall มีดังนี้ ตำแหน่ง Star ต้องมีโครงสร้างคะแนนทีมออสะสม ห้าหมื่น พี วี ตำแหน่ง Blue Star ต้องมี สาม Star และคะแนนสะสมทีมออน หนึ่งแสน พี วี ตำแหน่ง White Star ต้องมี ห้า Blue Star และมีคะแนนทีมออนสะสม ห้าแสน พี วี ตำแหน่งสูงสุดของธุรกิจ Payall คือ Diamond Star ต้องมี เก้า Blue Star และคะแนนสะสมทีมออน สองล้านสี่แสน พี วี แต่ละตำแหน่งจะได้รับส่วนแบ่งการตลาดดังนี้ หนึ่ง First Order Bonus ค่าแนะนำซื้อสินค้า เมื่อเราแนะนำคนมาซื้อสินค้า Payall ก็จะรับรายได้จากข้อนี้ไปเลย ทุกตำแหน่งจะมีการรับรายได้ตั้งแต่เจนที่หนึ่งสูงสุดถึงเจนที่ห้ากันเลยทีเดียว ตำแหน่ง Bronze เจนที่หนึ่งรับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตำแหน่ง Silver เจนที่หนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเจนที่สองอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ตำแหน่ง Gold เจนที่หนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจนที่สอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และตำแหน่งแพลตินัม เจนที่หนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจนที่สอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเจนที่สามอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ตำแหน่งเกียรติยศธุรกิจ Payall ได้รายได้ดังนี้ ตำแหน่ง Star ได้รายได้ตั้งแต่เจนที่หนึ่งถึงเจนที่สี่ดังนี้ เจนที่หนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจนที่สอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจนที่สามและเจนที่สี่อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ตำแหน่ง Blue Star White Star และ Diamond Star จะได้รายได้ตั้งแต่ gen ที่หนึ่งถึง gen ที่ห้าดังนี้ gen ที่หนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ gen ที่สอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ gen ที่สาม สี่ ห้า gen ละ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย และเราจะคำนวณจ่ายรายได้ข้อนี้เป็นรายสัปดาห์ แค่นี้คุณก็ได้รายได้ง่ายๆ จากข้อหนึ่ง First Order Bonus ค่าแนะนำซื้อสินค้า สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยตามตำแหน่ง ข้อสองและข้อสาม ค่าบริหารทีมอ่อนทีมแข็ง เพียงแค่สายงานใต้เราทั้งสองฝั่ง ซ้ายและขวาไม่จำกัดจำนวนชั้น มีคะแนนสะสม ไม่ว่าจะจากการซื้อสินค้าจากยอดส่วนตัว หรือจากการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวัน คุณก็จะได้รับรายได้จากข้อนี้ไปเลยตามตำแหน่ง โดยที่คะแนนสะสมยอดส่วนตัวใต้สายงานเราจะคำนวณจ่ายเป็นรายสัปดาห์ และคะแนนสะสมที่เกิดจากการจับจ่ายใช้สอยใต้สายงาน จะคำนวณจ่ายเป็นรายเดือน แต่ละตำแหน่งจะได้ค่าบริหารทีมอ่อนทีมแข็งตามตารางนี้ และสามารถรับรายได้สูงสุดต่อสัปดาห์และต่อเดือนดังนี้ ตำแหน่งบรอนซ์ได้รับค่าบริหารทีมอ่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และค่าบริหารทีมแข็งอีก สิบเปอร์เซ็นต์ โดยสามารถรับรายได้สูงสุดรายสัปดาห์ถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท และรายได้สูงสุดรายเดือนอีก สี่หมื่นสองพัน บาท ตำแหน่ง Silver ได้ค่าบริหารทีมอ่อน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และค่าบริหารทีมแข็ง สิบเปอร์เซ็นต์ โดยตำแหน่ง Silver จะได้รายได้สูงสุดรายสัปดาห์ สามหมื่น บาท และสูงสุดรายเดือนอีก หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ตำแหน่ง Gold จะได้รับค่าบริหารทีมอ่อน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และค่าบริหารทีมแข็งอีก สิบเปอร์เซ็นต์ โดยจะได้รับรายได้สูงสุดรายสัปดาห์ถึง แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท และสูงสุดรายเดือนถึง สามแสนห้าหมื่น บาท ตำแหน่งแพลตินัมจะได้ค่าบริหารทีมอ่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าบริหารทีมแข็ง สิบเปอร์เซ็นต์ และรายได้สูงสุดรายสัปดาห์ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท และสูงสุดรายเดือนถึง หกแสนสามหมื่น บาท โดยตำแหน่งกิตติยศจะได้รายได้และค่าบริหารทีมอ่อนทีมแข็งดังนี้ ตำแหน่ง Star ได้ค่าบริหารทีมอ่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ และค่าบริหารทีมแข็งอีก สิบเปอร์เซ็นต์ โดยตำแหน่ง Star จะได้รับรายได้สูงสุดรายสัปดาห์ถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท และรายได้สูงสุดรายเดือนถึง เจ็ดแสน บาท ตำแหน่ง Blue Star จะได้ค่าบริหารทีมอ่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ และค่าบริหารทีมแข็ง สิบเปอร์เซ็นต์ โดยตำแหน่ง Blue Star จะสามารถทำรายได้สูงสุดรายสัปดาห์ถึง สองแสนหนึ่งหมื่น บาท และสูงสุดรายเดือนถึง แปดแสนสี่หมื่น บาทกันเลยทีเดียว ตำแหน่ง White Star จะได้ค่าบริหารทีมอ่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ และค่าบริหารทีมแข็ง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยจะสามารถทำรายได้สูงสุดรายสัปดาห์ สองแสนสี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท และรายได้สูงสุดรายเดือนถึง เก้าแสนแปดหมื่น บาท ตำแหน่งเกียรติยศสูงสุดของธุรกิจ Payall Diamond Star จะได้ค่าบริหารทีมอ่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ และค่าบริหารทีมแข็งอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยตำแหน่ง Diamond Star จะสามารถทำรายได้สูงสุดรายสัปดาห์ถึง สองแสนแปดหมื่นห้าร้อย บาท โดยจะมีรายได้สูงสุดรายเดือนถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่น บาท เห็นไหมครับ แค่นี้คุณก็มีรายได้ทางที่สองง่ายๆ เพียงแค่คุณมาร่วมธุรกิจกับเราเป็นนักธุรกิจ Payall ทีม ดี ทู พี สี่ ค่าบริหารลิขสิทธิ์ Matching Bonus เพียงแค่เรามาเป็นนักธุรกิจ Payall คุณก็จะได้ส่วนแบ่งการตลาด จากรายได้ที่เกิดจากค่าบริหารทีมแข็งตั้งแต่เจนที่หนึ่งถึงเจนที่เจ็ด โดยจะมีการนำมาคำนวณตามตารางดังนี้ ตำแหน่งบรอนซ์จะได้รายได้ค่าบริหารลิขสิทธิ์ เจนที่หนึ่งและเจนที่สอง เจนที่หนึ่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เจนที่สอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตำแหน่ง Silver ค่าบริหารลิขสิทธิ์เจนที่หนึ่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เจนที่สอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเจนที่สามอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตำแหน่ง Gold จะได้เจนที่หนึ่งถึงเจนที่สี่ เจนที่หนึ่งได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เจนที่สอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจนที่สาม สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเจนที่สี่อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ตำแหน่งแพลตินัมจะได้เจนที่หนึ่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เจนที่สอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจนที่สาม สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเจนที่สี่ ห้า อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ตำแหน่ง Star จะได้รายได้จากค่าบริหารลิขสิทธิ์ Matching Bonus ตั้งแต่เจนที่หนึ่งถึงเจนที่หกกันเลยทีเดียว เจนที่หนึ่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เจนที่สอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจนที่สาม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจนที่สี่ เจนที่ห้า และเจนที่หก อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ตำแหน่ง Blue Star White Star และ Diamond Star จะได้ค่าบริหารลิขสิทธิ์ไปเต็มๆตั้งแต่เจนที่หนึ่งถึงเจนที่เจ็ด โดยจะแบ่งเปอร์เซ็นต์รายได้ดังนี้ เจนที่หนึ่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เจนที่สอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจนที่สาม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจนที่สี่ เจนที่ห้า เจนที่หก และเจนที่เจ็ด อีกเจนละ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ไม่ว่าทีมงานเราจะได้รายได้เท่าไหร่จากข้อสาม ค่าบริหารทีมแข็ง คุณก็จะได้รายได้จากข้อนี้ไปเลย และรายได้จากข้อนี้เราจะคำนวณจ่ายให้เป็นรายเดือนกันไปเลย รายได้ข้อสุดท้ายข้อห้า All Sale ตำแหน่ง Diamond Star เมื่อนักธุรกิจได้ดำรงตำแหน่ง Diamond Star ก็จะได้รับส่วนแบ่งการตลาด สามเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่ายอดขายของบริษัทขายได้เท่าไหร่ รับไปเลย สามเปอร์เซ็นต์ เต็มๆ ที่ตำแหน่ง Diamond Star เพียงแค่คุณเป็นนักธุรกิจ Payall ก็รับรายได้กันไปเลยทั้ง ห้า ช่องทาง มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรา ความสำเร็จสร้างได้ง่ายๆกับธุรกิจ Payall คุณสามารถขอภาพประกอบการดูคลิปวิดีโอนี้ได้ที่ ดี ทู พี ทีมการตลาดอันดับหนึ่งได้เลยครับ เปลี่ยนคนไทยให้เป็นเศรษฐี ชีวิตสบายใช้จ่ายด้วย Payall